สำหรับในคืนที่ผ่านมานะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้น ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า สามร้อย จุดในวันพฤหัสบดี ขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดทำนิวไฮหลังจากสหรัฐเปิดเผยยอดค้าปลีกลดลงมากกว่าคาด ซึ่งทำให้ตลาดนั้นมีความหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในไม่ช้านี้ครับ กระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐเปิดเผยว่ายอดค้าปลีกนั้นลดลง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคมเมื่อเทียบแบบรายเดือน ขณะที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะลดลงเพียง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคม และเมื่อเทียบแบบเป็นรายปีแล้ว ยอดค้าปลีกนั้นเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากพุ่งขึ้น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคมครับ ทางด้านของนายโทมัสมาติน นักวิเคราะห์จากบริษัทโกบอลต์ได้กล่าวว่ายอดค้าปลีกที่ลดลงมากกว่าคาด อาจจะสะท้อนให้เห็นถึงภาวะเศรษฐกิจที่อ่อนแอลงเล็กน้อย แต่ในข่าวร้ายนั้นก็ยังมีข่าวดีอยู่นะครับ ด้วยเช่นนี้เอง เพราะนั่นหมายความว่าเฟดเนี่ยมีแนวโน้มมากขึ้นที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ล่าสุดแล้วนะครับ Fed Watch ทู ของ ซี บี Group บ่งชี้ว่านักลงทุนนั้นให้น้ำหนัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนพฤษภาคม ซึ่งตัวเลขดังกล่าวเนี่ยเพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนที่สหรัฐจะเปิดเผยยอดค้าปลีกครับ ตลาดนั้นก็ยังได้รับแรงหนุนจากการที่นายออสแทนกุสบี้ประธานเฟดสาขาชิคาโกกล่าวว่าเป้าหมายของเฟดในการทำให้เงินเฟ้อกลับสู่เป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ ยังคงมีความเป็นไปได้ แม้ว่าเงินเฟ้อนั้นจะขึ้นสูงกว่าคาดในช่วงหลายเดือนข้างหน้า และเขาเองก็ไม่สนับสนุนให้เฟดนั้นรอจนกระทั่งตัวเลขเงินเฟ้อแตะที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ จึงเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยครับ การแสดงความเห็นของนายกุสบี้นะครับได้ช่วยผ่อนคลายให้ความกังวลในตลาดหลังจากที่นักทุนนั้นแห่ขายหุ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาจนส่งผลให้ดัชนีดาวโจนส์ทรุดตัวลงมากกว่า ห้าร้อย จุด หลังสหรัฐเปิดเผยดัชนีตัวเลข ซี พี ไอ ที่สูงเกินคาด ก็เลยทำให้นักทุนนั้นเลื่อนคาดการณ์การปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกของเฟดในปีนี้ออกไปเป็นเดือนมิถุนายนจากของเดิมนะครับที่คาดว่าน่าจะเดือนพฤษภาคมนี่แหละเดี๋ยวก็คงจะลดแล้วแต่ตอนนี้ไม่ใช่แสดงว่าคำพูดของคณะกรรมการเฟดในคืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นตัวหลักสำคัญเลยที่ทำให้ราคาทองคำนะครับยังไม่ได้ลงไปมากกว่านั้นและมีหนำซ้ำยังอุตส่าห์ฟื้นกลับขึ้นมาจากโลแถวๆหนึ่งเก้าเก้าแปดเด้งกลับขึ้นมานะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย กว่าๆครับนักทุนครับและช่วงเช้านี้ก็ยังทรงๆอยู่ในทิศทางแดนบวกได้อยู่นะ ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันดีกว่าครับทุกท่านครับสำหรับราคาน้ำมันดิบนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ปิดบวกไป หนึ่งจุดสามเก้า เหรียญ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปในวันพฤหัสบดีเนื่องจากการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐ เป็นปัจจัยหนุนตลาดนะครับอย่างไรก็ดีครับราคาน้ำมันนั้นก็ลดช่วงบวกหลังจากที่สำนักงานพลังงานสากลหรือว่า ไอ อี เอ คาดการณ์ว่าอุปสงค์น้ำมันในตลาดโลกนั้นจะเพิ่มขึ้นเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเลยในปีนี้ กระทรวงพาณิชย์สหรัฐนะครับเมื่อคืนก็เปิดเผยตัวเลขยอดค้าปลีกตามที่ผมได้มีการรายงานไปนะครับว่าออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับหลังจากนั้นก็มีข่าวเรื่องของสำนักงานพลังงานสากลหรือว่า ไอ อี เอ เปิดเผยรายงานภาวะตลาดน้ำมันประจำเดือนกุมภาพันธ์โดยระบุว่าอุปสงค์น้ำมันในตลาดโลกนั้นจะขยายตัวเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง ล้านบาร์เรลต่อวันในปีนี้ซึ่งลดลงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับจากที่มีการขยายตัว สองจุดสาม ล้านบาร์เรลต่อวันในปีที่ผ่านมา ทางด้านของ ไอ อี เอ หรือว่าสำนักงานพลังงานสากลระบุในรายงานนะครับว่าการขยายตัวของอุปสงค์น้ำมันในช่วงหลังเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะได้เริ่มชะลอตัวลงแล้วและเราเองก็คาดว่าอุปทานน้ำมันจะอยู่สูงกว่าอุปสงค์โดยอุปทานนั้นจะขยายตัว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลต่อวันในปีนี้ จากการที่สหรัฐนั้นเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันครับรวมไปถึงบราซิลแคนาดาและไกอาน่าด้วย นอกจากนี้นะครับราคาน้ำมันดิบนั้นก็ยังถูกกดดันในระหว่างวันหลังจากที่สำนักงานสถิติแห่งชาติของอังกฤษ รายงานว่า ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี ไตรมาสที่สี่ของปีที่ผ่านมาของอังกฤษนั้นหดตัวลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบแบบเป็นรายปีครับและก็เป็นการหดตัวลงติดต่อกันสองไตรมาสซึ่งเป็นการบ่งชี้เลยนะครับว่าเศรษฐกิจของอังกฤษนั้นเข้าสู่กับภาวะถดถอยตามหลักของเทคนิคแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นข่าวที่มีการรายงานเข้ามานะครับนักลงทุนในคืนที่ผ่านมาขอบพระคุณครับ สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่าสเปรดถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วยซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมี PROMOTION ใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับกับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล็อตแลก บี วาย ดี Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ ไอ บี ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน สาม อย่างก็คือ หนึ่ง ลูกค้า ไอ บี จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ สอง ลูกค้า ไอ บี นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ ห้า lot size หรือ Community สิบ lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ สาม เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เมื่อลูกค้า ไอ บี มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ
Pepperstone กับโปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ